Pajero Sport ตัวท็อปคันนี้เลย ขับ 4 นะจ๊ะ สีขาวมุก เจ้าของเดียว สภาพกริบวิ่งอยู่แค่ 80,000 กว่าโล สดจัดจริง ๆ นะครับ ใครหา Pajero Sport ขับ 4 คันนี้ตอบโจทย์ ขายถูกมาก รีบเข้ามาจองกันครับ มีคันเดียวนะ 4 wheel สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้ได้รถพรีเมียมใหม่คันนะพรีเมียม PPV นะครับ คันนี้เนี่ย ตัวท็อปสุดจริง ๆ นะ ตัวนี้คือ Pajero Sport 2.4 GT Premium ขับ 4 เลยนะครับ 4 Wheel Drive เลย ตัวนี้ตัวท็อปสุดจริง ๆ ของตระกูล Pajero เลยนะครับ ออกห้างล้าน599 เลยนะ เนี่ย ตัวนี้เป็น Minor Change แล้วด้วย ดูหน้าตาดิอย่างหล่อนะครับ อันนี้ Minor Change เรียบร้อยไฟใหม่ ตัว ไฟหน้าโคมไฟหน้าจริงๆเขาอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยโคมไฟหน้าเขาอยู่นี่ของใหม่หมดเลยนะครับ ดูดีมากนะครับ แล้วก็ daytime มีมาให้เรียบร้อยหน้าตาใหม่หมด แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปนะ เราได้นี่ เป็นเรดาร์มาเลยนะออปชั่น safety เนี่ยมาเต็มเลยนะครับ นี่เป็นเรดาร์นะช่วยเบรกนะครับ แล้วก็ล้อสวยจัดเลยนี่ลายใหม่เลยนะครับ เป็นล้อ two-tone สวยงาม 18 นิ้วอย่างเท่นะครับ ตัวนี้accessory มาครบหมดนะครับ รถสวยสีขาวมุกนี่ให้ดูเลยนะ สีสวยมาก ตัวนี้ 4 wheel drive นี่อย่างที่ผมบอกนะ เนี่ยครับ 4 ตัวท็อปเลยนะครับ แล้วตัวเนี้ยจริง ๆ มาออปชันค่อนข้างเต็มนะเนี่ยสเกิร์ตรอบคัน ตัวนี้มันมาแบบอย่างนี้เลยนะฮะ ดูสวยเลยนะ เจ้าของมือเดียววิ่งมาเยอะด้วย คันนี้วิ่งอยู่ 80,000 กว่าโลเท่านั้น รถปี 2019จด2020 นะ แต่วิ่งอยู่แค่ 80,000 นะ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ รถประมาณสัก 3 ปี วิ่งอยู่ปีนึงไม่ถึง 30,000 โลอ่ะ เอาเงี้ย รถสภาพสวยจัดอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพภายนอกนี่สีขาวมุกเท่ๆ สวยๆ แบบนี้นะ ข้างในโครงสร้างเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ของตัวขับ 4 ตัวท็อปเนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวบล็อกเดียวกันกับตัวขับ 2 ตัวท็อปนะ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซลนะครับ เป็น Common Rail นะ ตัวนี้นะครับ เป็น DID อันนี้นะฮะ Common Rail นะครับ ตัวนี้แรงม้า 180 กว่าม้าเลยนะทำเป็นเล่นไปเครื่องแค่ 2,400 นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคือด้วยเครื่องเขาเล็กเนี่ย อัตราการบริโภคน้ำมันเขาก็น้อยกว่าพวกเครื่องใหญ่ๆนะ ถือว่าวิ่งดีใช้เทอร์โบช่วยนะ วิ่งทางไกลไม่ต้องกังวล สบายๆ ชิวๆ ปลิวเลยแหละ แล้วก็รถช่วงล่างเนี่ยดีมากนะครับ ดูโครงสร้างก่อน โครงสร้างสวยมากนะ ตัวนี้น็อตเดิมหมดเนี่ยสภาพโครงสร้างเนี่ยผมให้ดู sealer สวยจริงนะเนี่ยให้ดู sealer เดิมหมดนะครับอันนี้สวยจริงนะครับ ให้ดูนะ เนี่ย นะให้ดูนะแล้วไล่ไปดูด้านหลังนะน็อตเดิมหมดนะไม่มีขันน็อตด้านในก็เช่นกัน คานหน้าตัวนี้ด้านข้างนะครับสวยนะฮะน็อตเนื้อไม่มีขยับนะสวยสวยเลย นะฮะ เนี่ยคานหน้าเดิมหมดนะฮะ ให้ดูซอกเสื้อข้างหลังนะสวย รถสวยนะครับรถคันนี้นะครับ คือได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัดน้ำมันช่วงล่างนี่ต้องบอกเลย Pajero Sport นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วขับดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนี่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนตัวนี้ที่ดีคือได้ฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อย Minor Change เนี่ยได้ฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายใหม่นะตัวนี้เป็น LED สั้นลงนะแต่ว่าดูโดยรวมเนี่ยสวยโครงสร้างด้านหลังให้ดูก่อนน็อตสวยเลยกิ๊บเลยนะฮะ สวยเลยนะ แล้วฝาท้ายเนี่ยเดิมหมดนะ sealer ให้ดู สวยนะ สวยนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับให้ถึงฝาท้ายด้านหลังนี่ให้ดูเลย เนี่ย sealer ตรงเป๊ะเลยสวยงามนะ รถสวยนะตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวดูผนังด้านใน นะตัวนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยจุดสปอตต่างๆเดิมหมดนะครับรถสวย นะครับอีกข้างหนึ่งเช่นกัน นะ สวยงามนะฮะตัวนี้ดูดีมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเอาให้ชัวร์นะดูด้านท้ายเขาหน่อย ด้านล่างหน่อยด้านล่างนะเป็นยังไงบ้างตัวนี้ด้านล่างนะครับนี่ปาเจโร่จะดูง่ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะยางอะไหล่เขาไม่มีมาจากโรงงานให้นะเป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวจะคนก็บอกเอ้ยไปถอดยางอะไหล่ออกไม่ใช่ปาเจโร่ตัวใหม่ minor change เป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยผนังเดิมหมดนะนี่ผมให้ดูเลย รถสวยจัดเลยนะครับสภาพเดิมเนี่ยวิ่งน้อยอ่ะรถวิ่งน้อยมือเดียว สภาพแบบนี้แหละสภาพสวยมากเราเห็นนะครับด้านหน้าด้านหลังกริบๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูด้านในออปชั่นมาเต็มเลยตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจ แบบ keyless นะครับสบายๆเลยพกใส่ตัวได้เบาะ ปรับไฟฟ้า นี่ให้ดูนะครับ นี่แล้วภายในเนี่ยเขาตกแต่งเป็นสีดำดูดีเลยอ่ะนะใช้งานได้ดีเลยนะครับใช้งานง่ายไม่เลอะง่ายนะเพราะงานเถอะเนี่ยเราขึ้นมา นี่ปาเจโร่ ขอสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะครับ ว่าด้วยเรื่องของเลขไมล์ก่อนแล้วกันเลขไมล์คันนี้ 84,440 กิโล น้อยนะอย่างที่บอกอะรถประมาณ3ปีเศษๆวิ่งปีหนึ่งอะ 20,000 โลอะประมาณนั้นนะวิ่งน้อยมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอมันเป็น minor change แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เปลี่ยนเยอะอะเปลี่ยนเยอะเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของหน้าจอหน้าปัดเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นดิจิตอลเต็มระบบเลยไม่ใช่หน้าปัดอนาล็อกแล้วนะตัวนี้เป็นดิจิตอลเลยนะครับจอสวยนะครับคือเป็นแบบ TFT เต็มระบบเลยสวยงามนะครับจอตรงกลางเช่นกันตัวนี้เป็นจอใหญ่ตัวนี้เป็นจอแบบ Android นะน่าจะติดตั้งเพิ่มแหละแต่ว่าตัวนี้ใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็พวกฟีเจอร์ฟังก์ชันเชื่อมต่อต่างๆ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดนะอันนี้สบายๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนี่กล้อง มีกล้อง 360 ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้กล้อง 360 ดูรอบคันให้เลยนะฮะ รวมถึงนี่กล้องมองหลัง ชัดเจนใหญ่โตเลยนะ อันเนี้ยผมว่าดี อันนี้ดีกว่าเก่าเยอะเลย เพราะจอเก่ามันเล็กนิดเดียว อันนี้ได้จอใหม่นะครับ แอร์แน่นอนตามสไตล์ Pajero นี่เป็นแอร์แบบ ดิจิตอลแบบ Dual Zone เลยนะ แยกอิสระ 2 โซน พร้อมระบบ nanoe อันนี้กรองฝุ่นได้ด้วยนะ PM 2.5 ไม่ต้องห่วงนะครับ ระบบต่างๆเนี่ยจะมีคล้ายๆกันคล้ายๆเดิมนะครับ ก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆค่อนข้างครบนะ พวกระบบเชื่อมต่อต่างๆ ยกช่องเสียบ USB อะไรมีมาให้พร้อมเลย ที่ดีก็คือตัวนี้เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 speed นะ เครื่อง 2004 ดีเซลเทอร์โบ บวกกับเกียร์ 8 speed ตัวนี้ โอ้โห ใช้งานได้ดีเลย ตัวนี้ผมทดลองเคยพาไปลองแล้ว ขับดีมากนะ มันลื่นมากนะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยฉลาดมาก match กับเครื่องยนต์ดีจริงๆเลยนะ วิ่งทางไกลไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นบอกว่าตัวท็อปสุดต้องดูตรงนี้เลยครับ ตัวระบบขับเคลื่อน ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ ตัวนี้มีมาให้นะ เป็นแบบขับแบบ 2 high 4 high 4 high low แล้วก็ 4 low low มี 4 ระบบเลยนะ คือเรียกว่ามากกว่าตัว คือรายละเอียดเขาเยอะกว่าพวกเจ้าตลาดอย่าง Fortuner ด้วยนะ อันนี้ถือว่าดีนะครับ มีจัดให้เต็มเลย ระบบช่วยเหลือการลงทางลาดชันมีให้นะครับ อันนี้ผมถือว่าดีมากเลยนะ แล้วเบรกมือเนี่ยเหนือกว่าเจ้าตลาดแน่นอน เพราะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อย มีระบบออโต้โฮให้เลยนะ ขับเวลารถติดเนี่ยกดปุ่มเดียวไม่ต้องเหยียบเบรกแล้ว อันนี้สบายๆเลยนะครับ อันนี้ดีมากนะ คือเรียกว่าแบบ ค่อนข้างครบถ้วนอะนะ อุปกรณ์ต่างๆนี่ผมว่าเขาทันสมัย แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาดูดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ด้านหน้าอย่างที่เราเห็นประมาณนี้นะอ้อผมลืมบอกพวงมาลัยเนี่ยตัวนี้เขาเป็นหุ้มหนังเรียบร้อยนะ แล้วก็multifunction เนี่ยมีให้เยอะเลยนะไอตัวนี้ก็สามารถควบคุมพวกเรื่องฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆได้หมดนะครับ รวมถึงกล้อง 360 องศาก็สามารถควบคุมได้ที่ตัวพวงมาลัยได้ด้วยนะ อันนี้มีค่อนข้างครบเลยนะครับPaddle Shift มีมาให้ อันนี้ที่ชอบคือความสปอร์ตของ Pajero Sport สมชื่อเขาเนี่ยคือ Paddle Shift เขาจะยาวๆแบบเนี้ย นะ เหมือน feeling ได้ขับรถสปอร์ตเลยนะ รถโดยรวมตกแต่งค่อนข้างดีเลยนะครับ กับราคานี่ผมถือว่าคุ้มมาก เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันหน่อยหนึ่งแล้วกันว่าข้างหลังเป็นไงมั่ง ข้างหลังมีมือจับขึ้นมาให้นะ ก็ขึ้นสบายไม่ยากนะครับ นั่งสบาย ตัวนี้เบาะเนี่ยต้องบอกก่อนปรับได้นะ ตัวนี้เขามีตัวปรับเบาะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวนี้ให้ นี่อยู่บนตัวนี้ให้ เมื่อกี้จะนั่งชันๆหน่อยนึง แต่ว่าปรับเอนได้ อันนี้เนี่ยปรับอย่างเงี้ยนั่งสบาย legroom มีให้ headroom มีให้นะ สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยคือ นี่ ที่เท้าแขนมีมาให้เรียบร้อย ที่วางแก้วน้ำมีมาให้เรียบร้อย อันนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะ อันนี้บอกก่อนเลยว่าสบายๆนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB แน่นอนมีมาให้ นี่ให้ดูเลย นะมีให้ 2ตำแหน่งเลย แล้วก็ช่องเสียบปลั๊กมีให้เหมือนกันนะครับ โอเค ที่มีเพิ่มเติมให้ก็น่าจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่ามีไว้ก็โอเคนะครับ คือจอด้านหลังให้ ใหญ่พอสมควรนะ ใหญ่พอๆจอด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อดูหนังฟังเพลงได้ จากจอนี้ด้วยเช่นกันสำหรับคนนั่งหลัง ถือว่าโอเคนะครับ แอร์ แถวที่ 2 แถวที่ 3 มีมาให้เรียบร้อย อันนี้ สามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เปิด เนี่ยแอร์ด้านหลังมาเลยเรียบร้อย เย็นสบายนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะ ค่อนข้างครบถ้วนเลย แถว 2 แถว 3 มีให้แถวที่ 3 เนี่ยดูให้ดูพื้นที่ อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะ แต่ว่าคือเด็ก ตัวเล็กๆ ผู้หญิง ผมว่าพอนั่งได้ ทางไม่ไกลเนี่ยนั่งได้สบายๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เบาะแถว 3 เนี่ยจริงๆก็คือพับได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถขนของได้เพิ่มเติมได้ด้วย แถว 2 นี่ก็พับได้ถ้าต้องการขนของยาว ประวัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถ อย่างที่ผมบอกนะ Pajero Sport ขับ 4 นะ ปี 2019 จด 2020 นะ เดือนมีนาคม เช่าซื้อผ่านธนาคารทิสโก้มือเดียวเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยมือเดียวเลยนะครับ เป็นรถ เรียกว่าแบบ ชัดเจนมากนะ ประวัติสามารถเช็คได้นะครับ วิ่งอยู่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ภาษีต่อให้เรียบร้อยเนี่ยดูข้างหน้านี่ได้เลยนะครับ ต่อ 67 ให้เรียบร้อยแล้วนั้นคุณลูกค้าใช้ยาวๆได้เลยสบายๆนะครับ เอาละราคาอยากรู้แล้วใช่ไหมคันนี้คุ้ม ราคาที่บอกออกห้าง1,599,000วันนี้รถผ่านไปแค่ประมาณ 3 ปีกว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ รถ ปี 2019 จด 2020 นะ ราคาผมตั้งแค่ 129,000 บาท ประหยัดไปแล้ว 570,000 คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ประหยัดไป 570,000 เลยกับรถ Pajero Sport สวยๆ แบบนี้วิ่งอยู่แค่ 80,000 กว่าโล และเป็นตัวท็อปขับ 4 ด้วย ใครหาอยู่ขับ 4 คันนี้เลยครับ รีบเข้ามาดูกันนะครับ Pajero Sport 4 Wheel เข้ามาไม่เยอะนะ นานๆเข้ามาที วันนี้เราได้ 4 Wheel มาแล้ว รีบเข้ามาจองกันเลย รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะ ที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่เข้ามาที่โชว์รูมเราทุกๆวันครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ